ความหวังครั้งใหม่ก่อตัวขึ้นในทำเนียบชินวัตร เมื่อทักษิณมีโอกาสได้พักโทษในเดือนมีนาคมปีหน้า หลังรับโทษครบเกณฑ์ หก เดือนตามกฎหมาย การออกจากเรือนจำของเขาถูกจับตาว่าจะส่งแรงสะเทือนสู่สนามเลือกตั้งรอบใหม่ หลังกำหนดการยุบสภา สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบเก้า ของรัฐบาลอนุทิน พรรคเพื่อไทยขณะนี้เผชิญแรงกดดันรอบด้าน ทั้งสถานะฝ่ายค้านที่ถูกโดดเดี่ยว และกระแสดูดสสจากพรรคภูมิใจไทย แม้ยังจัดทัพไม่เต็มร้อยแต่ยังตั้งเป้ารักษาพรรคให้อยู่แถวหน้าของการเมืองไทย การกลับมาของทักษิณยังคงเป็นแต้มต่อสำคัญ โดยเฉพาะฐานคนเสื้อแดงที่แม้จะซาลงแต่ยังทรงอิทธิพล พรรคเตรียมเปิดชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเดือนธันวาคม ทั้งจากกลุ่มสนับสนุนและคนในตระกูลชินวัตร หลังเลือกตั้งยังหนีไม่พ้นรัฐบาลผสมทำให้บทบาทของเพื่อไทยยังไม่ถูกลดทอน และหลายฝ่ายยังเชื่อว่าหากทักษิณได้กลับมาเดินเกมการเมืองอีกครั้ง ชื่อของเขายังคงฆ่าไม่ตายอยู่เช่นเดิม สื่อใหญ่เผย นับเป็นข่าวดีที่ชวนลุ้น ไม่เพียงแต่ครอบครัวชินวัตรเท่านั้นที่ยิ้มออก กับโอกาสที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี จะได้รับการพักโทษในเดือนมีนาคมปีหน้า ด้วยเหตุที่ครบเกณฑ์ของการพักโทษ แปด ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมา โอ๊ค พานทองแท้ชินวัตร ลูกชายคนโต ไปเยี่ยมพ่อกับน้องสาวคนกลาง คือเอมพินทองทา คุณากรวงศ์ โดยที่ทั้งสองพี่น้องเลี่ยงที่จะตอบคำถามในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆ และในวันเดียวกันมีรายงานจากกรมราชทัณฑ์ถึงความคืบหน้าเรื่องของการของพักโทษ หลังจากที่ทักษิณถูกนำตัวเข้าเรือนจำในคดีชั้น สิบสี่ ตามคำสั่งของศาลฎีกา ตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด กันยายน หกแปด ที่ผ่านมา โดยตามกรอบที่จะได้รับการพิจารณาพักโทษกรณีทั่วไป จะต้องถูกคุมขังเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งจะไปตรงกับเดือนมีนาคม หกแปด เท่ากับรับโทษมาแล้ว หนึ่งในสามของกำหนดโทษที่ศาลระบุว่าเป็นเวลา หนึ่ง ปี และหากไล่เรียงห้วงเวลา หากทักษิณได้เดินออกจากเรือนจำจริงในเดือนมีนาคมปีหน้า อาจหมายความถึงโอกาสที่พรรคเพื่อไทยเองใกล้ลงสนามเลือกตั้งครั้งใหม่ หลังจากที่อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี ประกาศยุบสภาตามไทม์ไลน์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบเก้า ถือว่ารัฐบาลเสียงน้อยของนายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยอยู่จนครบดีลที่ทำเอาไว้กับพรรคประชาชน โดยที่พรรคเพื่อไทยต้องตัดใจตามน้ำด้วยการไม่ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ตามที่ขู่กันรายวัน สถานการณ์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยวันนี้กำลังถูกทดสอบด้วยปัจจัยด้านลบที่แวดล้อมรอบด้าน สถานการณ์เป็นฝ่ายค้านกับถูกโดดเดี่ยวจากพรรคประชาชน เมื่อฝ่ายหลังไปทำดีลการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย การจัดทัพเตรียมลงสนามเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยยังต้องเดินหน้าไปพร้อมกับการป้องกันสกัด ปัญหาเลือดไหลออก ไปอยู่ที่พรรคสีน้ำเงิน เพราะอย่าลืมว่าพลังดูของพรรคภูมิใจไทยนั้น ถึงขั้นเหนือชั้น ได้เปรียบกว่าพรรคคู่แข่ง แต่ทั้งนี้ย่อมไม่ได้หมายความว่าการกลับมาของทักษิณเมื่อพ้นออกจากเรือนจำได้จริง จะไร้ความหมายในเชิงการต่อสู้ทางการเมือง ความได้เปรียบของพรรคเพื่อไทยยังอยู่ที่คนเสื้อแดง แม้จะโรยแรงไปไม่น้อย แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเองเตรียมเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคในเดือนนี้ธันวาคม ซึ่งคาดหมายกันว่าอาจจะมีชื่อสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ในฐานะผู้สนับสนุนตัวหลักของพรรค แต่ตัวจริงที่จะถูกวางเอาไว้คือคนในตระกูลชินวัตร ซึ่งเป็นไปได้ทั้งลูกเขยคือณัฐพงษ์คุณากรวงศ์สามีของเอมพินทองทา และดรเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์หลานชายทักษิณ ซึ่งมีการเปิดตัวนำร่องผ่านอีเวนต์ทางการเมืองของพรรคไปบ้างแล้ว พรรคเพื่อไทยวันนี้แม้ไม่พร้อมลงสนามเลือกตั้งรอบใหม่ แต่ไม่ได้หมายความว่าโอกาสที่จะรักษาพรรคเอาไว้ให้อยู่ในอันดับท็อปสามจะเป็นไปไม่ได้ และหนึ่งในอาวุธสำคัญคือการคงอยู่ของชินวัตรที่จะต้องเดินหน้าทำพรรคการเมืองต่อ เพราะอย่าลืมว่าหลังเลือกตั้ง สูตรการจัดตั้งรัฐบาลจะยังคงเป็นรัฐบาลผสมอยู่ดี ส่วนสีไหนจะมาผสมมาจับมือกันนั้น ยังขึ้นอยู่กับอีกหลายเงื่อนไข แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องของจำนวนสสเป็นตัวชี้ขาดเพียงประการเดียว ด้วยเหตุนี้การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยในวันที่ทักษิณได้มีโอกาสออกมาปรากฏตัวอยู่นอกเรือนจำอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนที่ผ่านมาในอดีต แต่จนถึงวันนี้หลายคนยังเชื่อว่าคนชื่อทักษิณฆ่าไม่ตายอยู่เช่นเดิม